สวัสดีครับ ผมอนุทิน วงศ์สรรคกรครับ
สวัสดีครับ ผมศุภกิจเฉลิมลาภครับ
พบกับเราสองคนนะครับในรายการระหว่างบรรทัด รายการพอดแคสต์ของคัดสรร ดีมากที่จะมาพูดคุยเรื่องเอ่อเกี่ยวกับ Type Design นะครับในบริบทที่เป็นกันเองแล้วก็ง่ายเข้าใจได้ไม่ยาก
ครับพี่ เราจะเราสัญญาว่าเราใช้ศัพท์ที่ง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามหาบริบทหาเรื่องที่คุยกันแบบที่คนทั่วไปเข้าใจง่าย
ก็คือเป็นหมุดหมายที่เราตั้งใจมาตั้งแต่ตอน episode แรกในซีซั่นแรกเลยแหละ
ๆ ครับผม
ซึ่งก็มีทั้งทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง
บางเรื่องก็ยากจริงๆที่จะอธิบายด้วยภาษาง่าย แต่เราก็พยายาม
เออ อันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อหลายบางอย่างมันอาจจะแบบขลุกขลักไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เออ แต่ก็ทำกันมาจนถึงอ่า
episode สุดท้ายของซีซั่นสองละ
episode ใช่ครับ
ครับผม
ก็ยังไงนะครับก็ติชมกันได้ แล้วก็เราอยากจะได้รับความคิดเห็นนะครับหรือว่าคำถามพวกนี้ยินดีมากๆ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยนะฮะ
ทั้งหมดเลย
ที่เราจะได้เอามาถ่ายทอดนะครับ สงสัยเรื่องอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ
ครับ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ในทุกช่องทางแหละ
ครับ
นะครับ Twitter ก็ได้
ครับ
Instagram ก็ได้ แล้วแต่ว่า
เพจก็ได้
ทางเพจของคัดสรรก็ได้
ครับ
หรือว่าจะเป็น message ไปที่ Facebook ของ
ก็ได้เหมือนกันครับ เราใช้ชื่อคัดสรร
สุภกิจ
ดีมากหมดเลยถูกไหมฮะในแง่ของเพจเอาของผมก็ได้ครับ
ของคุณสุภกิจเลยก็ได้
หรือของพี่อนุทินก็ได้เหมือนกัน
ของ ก็ได้หมดเลย เพราะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนาะโลกทุกวันนี้มันติดต่อกัน
ติดต่อกันง่ายตามตัวกันง่ายครับ
ติดต่อกันง่ายเหมือนโรคติดต่อ
<laughs> โห พูดถึงโรคติดต่อนี่ทำให้เราคิดถึงเรื่องการที่เราต้องหยุดการจัดงาน
โอ้ยใช่ครับ
สำคัญไป
ใช่ เอ่อ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สองละ
ครับ
ที่ที่เราคิดว่าไม่ได้จัดแล้วล่ะนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เราทราบกัน
ครับ ครับ
นะครับ ปกติแล้วงาน Bangkok International Typographic Symposium หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่างาน BITS เนี่ยนะครับ เราจัดอยู่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมของทุกๆปีซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สองละที่เราไม่ได้จัด
ครับ ที่เรา ไม่ได้จัดใช่ครับ
เพราะว่าการเดินทางก็ยังไม่สะดวก
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกปีที่เราจัดถ้าเกิดคุณได้เคยมาร่วมงานเราจะเห็นว่าวิทยากรเนี่ยเดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลกแหละนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งใช่ครับ
ทั่วทุกมุมโลกจริง
ทุกมุมโลกจริงๆ จากอเมริกาจากหลายประเทศครับ
หลายหลายคนบางคนนี่ยังเข้าใจว่าเป็น regional
อ่าจริงๆไม่ใช่
คือ นึกว่าแบบเป็นคนเฉพาะแถวๆนี้ จริงๆเราไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่ครับ speaker เป็น เป็นระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วแต่ละคนก็มีชื่อเสียงใน
ใช่
ในวงการที่เราเชิญมานะฮะ
ครับผม
ซึ่งนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ปีที่แล้วเราก็เลยจัดไม่ได้ด้วย เพราะว่า speaker ก็เดินทางมาลำบากใช่ไหมครับ
ใช่ ทั้ง speaker แล้วก็ทั้งคนที่มาฟัง
ครับ
ซึ่งก็เปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่คนไทยนะ
ครับ
ที่เขาอุตส่าห์เอ่อเขาเรียกอะไรอะ combine กับทริปเพื่อที่จะมากรุงเทพเพื่อที่จะมาฟังหรือว่า
อ่า ครับ มาสัมมนาด้วยแล้วก็ถือโอกาสท่องเที่ยวประเทศไทยไปด้วย
ใช่ซึ่ง สอง ปีสุดท้ายก่อนที่เราจะหยุดไปเพราะโควิดเนี่ย ก็คือเป็นปีหัวหินเสร็จแล้วก็มาเชียงใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นสองครั้งที่เราพางานสัมมนา
ออกไปยังภูมิภาคอื่นๆซึ่งจริงๆเราอย่างที่เราความตั้งใจพี่แต่เดิมก็คืออยากจะจัดที่กรุงเทพถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ให้หลายคนเนี่ยมา แต่ว่าพอเราเห็นว่าหลายคนยังไม่มาเราก็เลยพางานไปใช่ไหมครับแล้วก็ถือโอกาสได้คอมไบกับทั้งวิทยากรทั้งคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็ได้ถือโอกาสเที่ยวไทยไปด้วย
อ่าใช่ประมาณนั้น ใช่ครับแล้วก็มันก็ทำให้องค์ความรู้มันไม่กระจุกตัวอยู่เฉพาะในกรุงเทพมันถูก
ใช่ไหมครับ ใน ครับ
มันถูกได้พูดหรือว่าได้ exercise ในพื้นที่อื่นๆที่นอกเหนือจากกรุงเทพเพราะว่าไม่งั้นบ้านเราอะไรๆมันก็
อืม มากระจุกอยู่ที่นี่หมด
ใช่
ซึ่งนั่นก็เป็นจุดประสงค์หลักนั่นแหละใช่ไหมที่เราจัดงานไกลถึงถามว่าจัดงานไกลเราเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะว่าการจะ set up อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายเลยถูกไหมฮะ
มากๆใช่ครับแล้ว plan อะไรก็ต้องเป๊ะ
ใช่
ครับเกิดอะไรขึ้นนี่อยู่กรุงเทพนี่เรายังยังไปวิ่งหาแก้ไขอะไรได้ใช่
ยังแก้กันได้แต่ถ้าเกิดที่ต่างจังหวัดก็โอ้โห
โอ้โห
ใช่ครับ
ยากอะครับยากยากก็ตอนแรกเรา
อืม
plan ว่าจะจัดกลับมาจัดที่กรุงเทพนี่แหละแล้วเสร็จแล้วก็มาติดอ่าอ่าตอน
ครับ โควิด
โควิดนะครับตอนปีอ่าสองปีที่แล้วใช่ไหมครับเอ๊ะไม่ไม่สองปีดีก็สองปีแหละเรียกสองปีก็ได้ครับก็ก็ก็เป็นที่น่าเสียดายแต่ยังไงก็เอ่อยืนยันว่าเรายังไม่ได้เลิกทำ
ครับ ครับผม
งานนี้ก็ไว้เดี๋ยวให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปก่อน
ครับ
นะครับกับอ่าสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้มันปลอดภัยทุกคนปลอดภัยแล้วก็วิทยากรเขามาแล้วเขา
สะดวกใจที่จะเดินทางมา
ไม่กระอักกระอ่วน
อ่า ครับผม
อะไรแบบนี้นะครับก็
ก็คือเรายืนยันว่าเรายังจัดอีกแน่นอนถูกไหมครับ
ใครที่เคยร่วมงานนะครับไม่ว่าจะร่วมงานในฐานะที่ไปเป็นผู้ฟังหรือว่าเป็นผู้บรรยายหรือว่าเป็นผู้สอนเวิร์กช็อป
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ขอให้รอนิดหนึ่งเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาที่เดิม
ครับผม
นะครับซึ่งผมมองว่าในภาพใหญ่ถ้าเกิดเราถอยออกมาพี่เช่คือว่า อุตสาหกรรมเนี้ยมันต้องการ
อืม
งาน
ต้องการงาน conference แบบนี้
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เรามีโอกาสได้ไปร่วมงาน conference ใช่ไหมครับ ในหลายๆประเทศที่เขาจัดขึ้นมาทั้งซีกโลกทางฝั่งนี้หรือฝั่งตะวันตกก็ตามนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าเอ่อมันเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องมาพบปะเจอกันใช่ไหมครับ เพราะมันมีเรื่องของทั้งเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้น มีทั้งเรื่องของ
ถูกต้อง
หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งภูมิภาคเราเนี่ยมันก็มีที่เราที่จัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในโซนนี้
คืออย่างนี้พี่เช่ผมเรียนว่าเราก็ไปมาหมายว่าพี่เช่เองหรือว่ากับผมบางทีก็ไปเราก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ในหลายๆครั้งเราไปหลายที่จำไม่ได้แล้วมีกี่ที่บ้างครับทั้งทั้งยุโรปเอเชีย
ครับก็คือ ใช่ครับ งานใหญ่เขาก็จะตระเวนจัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือพอเราไปแล้วเราได้สัมผัสตรงนั้นนะเราเรามีความรู้สึกว่าข้อมูลหรือว่าความรู้พวกนี้เนี่ยมันมันควรที่จะได้เอามาพูดคุยกันในบ้านเราหรือว่าในในในภูมิภาคเรา
ครับ
เพราะภูมิภาค Southeast Asia เป็นภูมิภาคที่ค่อนข้างที่จะดำมืดพอสมควร
อืม ใช่ครับ
คนไม่ค่อยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือส่วนใหญ่งานนี้เขาจะจัดอยู่ในโซนบ้านเขาเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถ้าไม่ยุโรปก็อเมริกา
ครับ
อย่างดีก็อาจจะเป็นญี่ปุ่น
อ่า จะมีญี่ปุ่นเกาหลีบ้างอะไรอย่างนี้
เกาหลีบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ แต่ไม่มาไม่มาถึงแถวนี้
ฮ่อง ฮ่องกง
ครับ
ฮ่องกงก็ถือว่าใกล้สุดเท่าที่เคยมีมา
อืม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนในภูมิภาคเราถ้าจะฟังหรือสัมมนางานนี้ก็ต้องไปที่นู่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
รวมถึง speaker ที่เขาจะมาเขาก็ไม่ได้มาถึง
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะ bypass South East Asia
ถึงภูมิภาคของเรา อืม
ไปซะหมดเลย
ครับ
นะครับก็เลยมันผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันอ่า contribute ย้อนกลับมาด้วยว่าทำไมเหตุผลว่าทำไมภูมิภาคเรามันถึงค่อนข้างที่จะอ่าไม่เขาเรียกอะไรอ่ะตกสำรวจ
อ่า ใช่ครับ ผมก็เลยใช้คำนั้นเลยครับ มันตกสำรวจจริง
ใช่ ที่พอตกสำรวจมันไม่ใช่ตกสำรวจเฉพาะในเชิงของการออกแบบมันตกสำรวจในเชิงของเทคโนโลยีที่จะมา support ภาษาที่เราใช้
ๆสคริปต์ในฝั่งบ้านเรา ครับ
ใช่ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะภาษาไทย
ก็รวมทั้งหมดเลยฮะ ทั้งก้อนนี้เลย
ลาวเขมรพม่า
ใช่ครับ
อะไรต่อมีอะไร
เพราะเราเป็นกลุ่มประเทศที่ใช้สคริปต์เป็นของตัวเองนะครับ หมายถึงว่าสคริปต์เราไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมแต่ละคนก็สคริปต์ต่างคนต่างเป็นประเทศตัวเองก็เหมือนแยกกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นเราตกสำรวจทั้งก้อนเลย
ใช่ก็หลังจากที่พอเริ่มมีงาน BITS อะมันก็ทำให้มีความสนใจมากขึ้นคน
ครับ
เริ่มเออว่ะตรงนี้มันตกสำรวจ
มีกลุ่มภาษานี้อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ อย่างปีก่อนนี้ที่เชียงใหม่เราก็ยังมีเชิญ
นะฮะ
speaker จาก Adobe มาใช่ไหมครับ เขาก็เห็นว่า
ใช่ครับ
เขาก็บอกว่าถ้ามีภาษาหรือว่ามีเรื่องการประกอบคำใดๆก็ตามที่คุณพบปัญหาเนี่ยก็สามารถจะรายงานตรงที่เขาได้ อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็น
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย
เป็น อ่าเป็นผลประโยชน์ที่ที่คนในชาติเนี่ยได้เลยใช่ไหมครับ จากการที่เราจัดสัมมนา
ใช่ครับ
แบบนี้ที่ไทยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าพอโปรแกรมเหล่านี้เขา support ปุ๊บมัน ส่งผลทันทีกับ
กับผู้ใช้งานทั้งประเทศเลยมันไม่ใช่แค่ว่าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอย่างเดียว
กับผู้ใช้งานทั้งประเทศ ถูก
ครับนี่มิติที่เราพยายามจะมอง
ถูกต้องครับ ซึ่งพอเมื่อเมื่อคุณไป conference แล้วมี speaker ลักษณะอย่างเงี้ยมาปุ๊บอะคุณก็สามารถที่จะเขาเรียกว่านอกจากจะไปฟังแล้วมัน
ครับ
conference มันไม่ได้เป็น one way นะ มันมันเป็น
อ่าเป็น two way ครับผม
two way ใช่ไหมครับ conference in general เลยครับ มันเป็น two way เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะให้ข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมหรือว่า
ครับ
suggest
ใช่
suggestion
เพราะว่าที่แล้วมาเขาก็บางอย่างเขาก็อยากจะ support แต่เขาจะไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้มาเลย
ใช่ หรือว่า หรือว่าง่ายๆเลยคือไม่มี conference ให้เขามา
อืม
พอมาถึงแล้วจะ
ไม่รู้จะไปพูดให้เออจริงครับ
มาเดินจตุจักรเหรอ
เออครับ
ใช่ป่ะ จะไปเดินสยามเหรอ แล้วไปเก็บข้อมูลก็ไม่ใช่คือมันต้องมี
อืม
conference มันถึงจะมีเหตุให้คนในอุตสาหกรรมที่เขาเขามีจุดหมายเดียวกัน หรือว่าเขามีเขาแชร์ปัญหาร่วมกัน คนหนึ่งหาปัญหาอีกคนหนึ่ง provide การแก้ไขปัญหา
ครับได้มา
อีกคน
ได้มาเจอกัน
ได้มา ได้มาเจอกันใช่ไหมครับ ก็เนี่ยมันก็มีมิติพวกเนี้ยซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ใน layer
อืม
เยอะๆ หลายๆ layer ที่เราเรียกว่ารวมๆว่า conference แต่ส่วนใหญ่ตามประสบการณ์ที่ผมอ่าอย่าเรียกว่าผมเลยพวกเราที่ที่ทั้งหมดอะครับ
ครับ
ทั้งทีมที่จัดงาน BITS เราก็จะเห็นว่าบ้านเราก็อาจจะยังมอง conference เป็น one way
อืม
ส่วนใหญ่ คือมองเป็นแบบว่ามีคนมาพูดเราก็ไปนั่งฟัง
ครับผม อืม เพราะอันจะคล้ายๆธรรมเนียมไทยเนาะ แบบฟัง ฟัง ฟังอย่างเดียว ไม่
ไปหาความรู้เพิ่มเติม
อ่า อะไรแบบนี้
อย่างเงี้ยฮะ
แต่ความจริง conference เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็มันมีเรื่องของการขับเคลื่อนทาง business ด้วยใช่ไหมก็คุยกันมี
ครับ
trade มีอะไรต่อมีอะไร ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบออร์แกนิกพอสมควรกับอุตสาหกรรมเรา เพราะว่าอุตสาหกรรมเราเราพูดได้เต็มปากว่าเราไม่เคยได้รับการเขาเรียกสนับสนุน
ครับ
จากทางภาครัฐครับซึ่ง
เราขับเคลื่อนกันแบบเอง
อันนี้ไม่ได้น้อยใจอะไร ไม่ใช่
ครับ
ก็คือแค่
เล่าให้ฟังว่าแฟกต์มันเป็นแบบเนี้ย
เล่าให้ฟัง fact fact มันเป็นแบบนี้ครับ
ครับ เราลงทุนจัดงานกันเอง
ใช่
แล้วเราก็จริงๆสิ่งที่เราปรารถนาก็คือนอกจากเรานำความรู้จากทุกมุมโลกเนี่ยเข้ามาที่ไทยแล้วเราก็อยากจะให้คนในอุตสาหกรรมเดียวกันกับเราเนี่ยไปร่วมกันด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนปลายทางก็คือว่าเราอยากจะให้คนในอุตสาหกรรมเราอะแข็งแรงมากขึ้น มีความรู้มากขึ้น
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องดีไง มันทำให้ อ่า ทั้งผองอ่ะมันมันเติบโต pie chart มันก็จะใหญ่เพิ่มมากขึ้น
มันมันจะขับเคลื่อนไป ได้พร้อมๆกัน อืม ครับ
ซึ่งเมื่ออุตสาหกรรมนี้มันแข็งแรงปุ๊บอ่ะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ communication ทั้งหมดในในประเทศมันก็จะมันก็จะแข็งแรง
มันก็จะเคลื่อนไปในทิศทางที่
ด้วย
ที่เดียวกัน ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับเออก็คือคือ conference มันก็มีฟังก์ชันของมันแหละพี่เชเออที่ที่เราก็ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่อ่าแบนๆอย่างการแบบไปนั่งฟังเลคเชอร์เฉย
คือไม่ได้เป็นเหมือนกับ conference เราเหมือนกับ คนอาจจะคิดภาพว่าเป็นเหมือนกับอย่างที่พี่บอกว่าเหมือนกับมานั่งฟังเวิร์กช็อปใช่ไหมครับ มานั่งฟังคนพูดแต่ความจริงเราเราอยากให้เป็นมากกว่านั้น ที่จริงมันมีมิติอื่นอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นะ ทั้ง business ใช่ไหมครับทั้ง
ๆใช่ครับ
มิติของเทคนิคอะไรต่าง
ก็เอ่อทุนที่เราใช้จัดอะนะ
ๆ ครับ
ก็เป็นจากสปอนเซอร์ซะส่วนใหญ่ ก็สปอนเซอร์ก็ทั้ง Cadson Demak เองที่เป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์หลัก
แล้วก็สปอนเซอร์อื่นๆที่ช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็น Google
ครับ
หรือว่าจะเป็น Monotype
อืม
อันนี้ก็เขาเรียกว่า Type Network
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะว่า
กลุ่ม
แล้วแต่ว่าปีไหนใครสะดวกที่จะ
อ่าที่จะสนับสนุนครับ
ช่วยสปอนเซอร์เราก็ไม่ได้ถือว่าทุกปีหรอก ใช่ไหมครับเออแต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่า
อืม
conference มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้กำไร
ครับ
ขาดทุนแน่นอน
ขาดทุนด้วย นอกจากไม่กำไรแล้วยังขาดทุนด้วย
ใช่ขาดทุนแน่นอนมีสปอนเซอร์ก็ยังขาดทุนเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ
ครับ
cover ทุกอย่างได้ อย่างที่พี่เช่บอกว่า speaker เราเลือก
อ่า
เรา hand select มาจากบางทีมาจากอเมริกาเงี้ยไกลมาก
ครับ เราก็ต้อง support
ก็ต้อง support
ทั้ง ค่าเดินทางค่าที่พักต่างๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเออหรือว่าในในในบางเคสสปอนเซอร์เขาช่วยเราจ่าย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องแบบมีการบริหารจัดการ
อืม
ตรงนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าพี่ก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆที่บ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่ายอมเหนื่อยมาทุกปีแหละ
ใช่ครับ
เราจัดกันมาต่อเนื่องกี่ปีแล้วนะครับ
ก็เอ่อจริงๆแล้วสิบปี
สิบปีแล้วนะฮะ ที่เราจัดงานอย่างนี้มา
สิบ สิบปีครับ คือก็มาโดมามามาเบรกตรงที่
มาเบรกตอนโควิด
รอบที่ BITS สิบเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็จะครบสิบพอดี
ก็เรียกว่าเราจัดงานกันแบบไม่ได้กำไรนี่แหละ มาสิบปีแล้ว ถามว่าเราจัดเพราะเราคิดว่ามันจะเป็นกำไรไหมมันไม่ใช่แน่นอนถูกไหมครับ เพราะว่ามัน
โอ้ฟังดูฟังดูหล่อมากนะ
มันพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้กำไรหรอก
เออ ครับ
แต่เราก็ยังยืนยันที่จะทำมันต่อไป
ใช่ ก็หลาย
ที่จริงมีมีบางคนที่บินมาแล้วเขาบอกกับเราด้วยนะว่าเฮ้ยอย่าเลิกจัดนะ
บางคนบางคน
เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยเขาอยู่ในประเทศใกล้เคียงเราถูกไหมฮะ บางคนอยู่มาเลเซียอยู่สิงคโปร์อะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ครับ ใช่ใช่มี
เขาอยากจะไปมาฟังแต่ว่าถ้าไปไกลกว่านั้นเขาไปไม่ไหว
มี มีหลายคนเลยครับซึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
layer ของเหตุผลที่เรา เอ่อพยายามจะจัด
ที่ยัง อดทนจัดต่อไปเรื่อย
ใช่ครับ เพราะว่า cost เอาพูดกันตามตรงอะ
ๆครับ
cost ของการที่จะสมมติว่าอ่ะปีนี้ไปคุณจะไปฝรั่งเศส ปีนี้ไปเยอรมัน ปีนี้ไป เนเธอร์แลนด์สมมติอย่างเงี้ย
ครับ
cost มันเยอะ
อืม
มาก
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่เหมือนกับสมมติใช่ไหมเราไปใกล้
ครับ เราไปฮ่องกง เราไปญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
ๆอ่า
หรือว่ามาเลเซียมาไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับการเดินทางก็อ่าสั้นลงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ cost อ่าสนนราคาก็
ก็จริงๆว่าที่ไทยก็ต้นทุนไม่เยอะด้วยครับ
ก็ ก็รับได้ แล้วก็คุณยังได้ฟังหรือว่าได้ได้เจอ speaker ที่ในระดับเดียวกัน
อืม
อย่างเงี้ยมันก็ affordable
อืม ครับ
มากกว่า
เพราะ speaker ที่มาในงานเราก็เป็น
ซึ่งมันก็ make sense มากกว่า
speaker ระดับใหญ่ที่ที่เป็น
มาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน
ระดับโลกนั่นแหละ ถ้าใช้คำนี้ก็ไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับ มาตรฐานเดียวกัน ซึ่งเอ่อนั่นแหละครับ นั่นก็เป็นอีก layer หนึ่งที่สำคัญเลยที่ว่าเราอยากจะ
อืม
provide ตรงนี้ให้กับ community ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย
ครับ
beyond border ของความ
ภูมิภาคนี้ด้วย
ใช่ของของประเทศเรา ก็คือคนเพื่อนบ้านสามารถที่จะใช้งาน BITS เป็นที่พึ่ง
อืม
ได้ในการที่จะ catch up ว่าเอ้ยปีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ แล้วก็โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเกี่ยวกับฟอนต์เนี่ยหรือว่าตัวพิมพ์ดิจิทัลเนี่ยมันมันเคลื่อนไปเร็วมากนะครับ
ใช่ไหมครับ เคลื่อนไปเร็วมากครับ
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบโอเคสามสี่ปีห้าปีเทคโนโลยีก็จะมีเปลี่ยนทีหนึ่งนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยบางที
อืม
conference ในปีหนึ่งเนี่ยต้นปีเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอปลายปีเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่
ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้ว
อันนี้พี่เชก็เคยสัมผัสมาด้วยตนเอง
ก็ประสบมาด้วยตนเองใช่ครับต้นปีคุยกันเรื่องนี้พอปลายปีเปลี่ยนเทคโนโลยีอีกแล้ว
ใช่
ยังไม่ทันตกผลึกดีเลยนะฮะเหมือนกับเขามีเทคโนโลยีมันมันพัฒนาการเร็ว
หรือว่ามีอีก approach หนึ่งในการทำงานละ
ที่จะที่จะเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เออ
ซึ่งถ้าเราเป็นเหมือนสมัยก่อนถ้าเราสมมติเราดับตาย้อนไปสักสิบปีที่แล้วไม่มี BITS เนี่ยเราก็จะแต่ว่าถ้าเป็นวันนี้นะฮะแล้วไม่มี BITS เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยเลยถ้าเราไม่ได้เดินทางไป
ก็จะยากขึ้น
ก็จะยากขึ้นแล้วบางทีส่วนหนึ่ง
ก็เพราะเพราะเพราะว่ามันก็ยังรู้จากจะบอกว่าไม่รู้เลยก็คงไม่ถูก
อ๋อเพราะว่าปัจจุบันก็มีอินเทอร์เน็ตอะไรมากมายแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาว่ามันจะเป็น
อินเทอร์เน็ตเออ
one way ละ
อืม
เราจะรู้แต่เทคโนโลยีแต่ว่าเขาจะไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไร feedback จากเรา
ใช่หรือว่าไม่ได้รู้แบบ
ใช่ไหมครับ
first hand
อืม
ใช่ไหมกลายเป็นแบบว่า second hand third hand information ไม่เราไม่ได้รู้ตอนที่เขาแบบว่า
อ่า
announce
อ่าใช่ครับใช่
หรือว่าอะไรเงี้ย เป็นต้น อย่างเรื่องของ wearable เงี้ยใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็ชัดเจนมาก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปโปแลนด์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอันนั้นนะเออเราก็จะเรียกว่าตกขบวนเลยล่ะ
ครับใช่ครับ
ตกขบวนทั้ง ความรู้ที่จะเอามาใช้ทำงาน แล้วก็ตกกระบวนในเรื่องของการ request ว่าเราอยากจะได้ support อะไร
ใช่
เป็นต้น
เพราะว่าถ้าเทคโนโลยีมันถูก เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามัน ถ้ามันสะเด็ดน้ำแล้วอะครับ แล้วบางทีเราจะไปเพิ่มอะไรทีหลังเนี่ยมันไม่ทันแล้ว
ครับ ใช่
แต่ถ้าเราเข้าไปอยู่ในตอนแรกที่เขากำลังเริ่มก่อการเนี่ย บางทีเราก็จะสามารถที่จะมีข้อมูลว่า เอ๊ะเรา
เราสามารถให้ input ได้
ใช่ input เข้าไปว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมบ้าง หรือความจำเป็นมีอะไรบ้าง ใช่ไหมฮะซึ่งเขาก็จะเอาไปผนวกรวมกับวิธีคิดในการทำเทคโนโลยีของเขา
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ ตอบแบบขำๆอะครับ ว่าบางคนถามว่า เอ๊ะ แล้วกำไรกำไรของ Cadson Demak แล้วเอาไปทำอะไร ก็ส่วนหนึ่งก็เอามาทำสิ่งเหล่านี้
ครับ
นี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้า
ที่ คือจริงๆก็เหมือนกับเป็นสปอนเซอร์ทางอ้อมเนาะ
ใช่ ก็เป็นสปอนเซอร์ทางอ้อม
ใช่ไหมฮะ ที่ทำให้เราได้พัฒ คือ
ถูกต้องครับ
ถ้าทำอุตสาหกรรมเนี้ยให้มันเกิดขึ้นอย่างจริงจัง
ใช่ ก็ถือว่าร่วม ร่วมพัฒนาด้วยกัน
อืม
ลูกค้าทุกคนของเราอ่ะ ผมก็มองแบบนั้น
ครับ
นะ เพราะว่า เอ่อ ผมไม่รู้หรอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของ ของกำไรอะไรเงี้ย เราก็ หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของกำไรของโปรเจกต์ไหนอะไรเงี้ย มันก็ blend รวมๆกันแหละ
ครับผม
เราก็ตอบคำถามว่าเราก็เอาไปทำสิ่งที่เราคิดว่าทำแล้วมันน่าจะดีกับสิ่งที่คุณ support เรา
ครับผม ต่ออุตสาหกรรม
เออ ใช่ครับฟังดู
ก็ต้องขอบคุณ
ฟังดูหล่อ
ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าไว้ที่นี้เลย
<laughs> ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ตั้ง
<laughs> ครับ
ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็
อืม
มีส่วนทั้งนั้นนะครับแล้วก็หลายหลายองค์กรเราก็เชิญให้มา
ครับ ใช่
มา มา มาร่วมงาน
ใช่ครับ บางองค์กรเราก็ขอสปอนเซอร์กันใน ในพื้นที่ที่เราจัดที่กรุงเทพใช่ไหมฮะบางทีก็ขอสปอนเซอร์บางอย่าง
ใช่ครับ ใช่ลูกค้าเราก็จะเชิญมาด้วยเชิญให้ลูกค้ามาฟังนะจะได้รู้ว่า
ครับผม
เฮ้ย ตอนนี้มันมีอะไรใหม่ หรือว่าสิ่งที่เราทำไปให้ หรือว่าลูกค้ามีประสงค์ที่จะทำมันสอดคล้องหรืออะไรยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ เออ ซึ่งผมว่าก็พวกนี้ก็เป็นเรื่องดี ในขณะเดียวกันงาน BITS มันก็มีทั้งเรื่องของมิติของเวิร์กช็อปด้วย มันก็มีกิจกรรมอื่นๆด้วยมา
ครับ
Type Walk หรือว่าอะไรเงี้ยที่
ใช่
เราผสานเข้าไปในในตัว conference ไม่ใช่แบบเป็นมานั่งฟังอย่างเดียว
ใช่ครับ มีเวิร์กช็อปด้วยในทุกๆปีนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ทั้งเวิร์กช็อปจากวิทยากรเอง วิทยากรที่มาพูด
ครับ
เวิร์กช็อปที่เป็น local
ครับ
หรือว่า Type Walk ที่เป็นการ walking tour แล้วก็คุยในเรื่องของมิติทางสังคมอะไรเงี้ย
ใช่ อย่างบางทีเวิร์กช็อปบางปีเนี่ยผมก็เคยไปลงอย่างเช่น เอ่อ ออกแบบตัวอักษรเขมรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งเป็นตัวทางฝั่งยุโรปอะไรอย่างงี้
ครับ
นะครับ ก็
ก็ได้กลับมาใช้ไง คือเวลาเราทำงาน
ใช่
เราก็อ้อรู้แล้วว่า คนที่ทำละตินเขา
เขามีวิธีคิด
มองเรื่องนี้เขา concern เรื่องไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะได้ทำตัวภาษาอังกฤษหรือว่าตัวละตินเนี่ยได้ได้ได้เหมือนกับ
อ่าใช่ครับ ที่เจ้าของภาษาเขา เขามอง
ใช่
ในบางเรื่องบางทีเรา เรามองเป็นฟอร์ม ถูกไหมฮะแต่ว่าพอเราได้เห็นราก
ใช่
ได้เห็นหลายๆอย่างที่เขาอธิบายในเวิร์กช็อป มันก็ทำให้เรา
ครับ
ช่วยเราในการออกแบบมากขึ้น
อย่างปีเชียงใหม่ก็มีซีริลลิก
อ่า ใช่ครับ
ที่เป็น
ที่เป็น
สคริปต์ของรัสเซีย
ใช่ครับซึ่ง
อย่างเงี้ย
คนทั่วไปจะมองว่ามันก็เหมือนกับละตินกลับด้าน จริงๆไม่ใช่นะครับ
ใช่
มันมีวิธีคิดหรือมีมุมมองอย่างอื่นอีก อย่างนี้เป็นต้น
ใช่ เราก็จะได้ความรู้แบบ insight
ใช่ครับ
จากเจ้าของอ่าภาษาแล้วก็ slash design
อืม ซึ่งบิตเนี่ยก็ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่อย่างที่เราบอกนะ
ด้วย
เราพยายามจะให้นักออกแบบตัวอักษรบ้านเรานี่แหละ ทั้งมือใหม่มือ
อืม ครับ
จริงมือเก่าอะไรก็ตามอะ อยากจะชวนมาร่วมจริงๆนะ เพราะว่า
ใช่
ไม่งั้นคุณต้องเดินทางไปไกลขนาดไหนคุณจะเจอกับเขาใช่ไหมฮะแต่เขาเดินทางมาที่นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังเหมือนเดิมยังเชิญชวนเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ปีหลังๆเราก็เน้นเรื่อง ซี เจ เค เพิ่มมากขึ้น
อ่าใช่ครับเรามีเรื่องของเวิร์กช็อปเกาหลีญี่ปุ่น
อ่าใช่ไหมครับ จีน
จีน
อืมซึ่งอย่างน้อยอ่ะคุณก็ได้ทดลองเขียนอ่ะ
อ่า ใช่ครับ ถึงแม้ควร ควรจะไม่ได้ทำฟอนต์แต่ว่าคุณเข้าใจมากขึ้น
ใช่ มันดีเลยพี่เช่พูดคำนี้ออกมาเพราะว่ามันจะมีเขาเรียก stereotype เคลือบอยู่ตลอดเลยว่า conference นี้หรือว่างานนี้ไม่เกี่ยวกับฉันเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นคนออกแบบตัวอักษรซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลย
อืม ครับ
ผมว่าคนที่ทำ graphic design คนที่ทำ web design
ครับ จริงๆควรจะต้องมาร่วมเลย
เอออย่าอย่าเรียกว่าควรขนาดนั้นก็ได้นะ <laughs> ฟังดูเหมือนเป็นคำสั่ง
เอาเป็นว่าเชิญชวนดีกว่า
เออโอ้จริงๆแล้วมันเป็นงานของคุณด้วยเหมือนกัน
อ่าครับผมไม่ใช่แค่นักออกแบบอย่างเดียว
เออ
ไม่ใช่แค่นักออกแบบตัวอักษรอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ครับผม
เออเป็นงานของคุณด้วยเหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องที่ถ้ารู้แล้วน่าจะทำให้คุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่อะ
ได้ได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้น
อืม ใช้คำนี้ดีกว่า
อืม ใช่ใช่ผมคือผมว่าส่วนหนึ่งอะนะพี่เช่บิดมันเป็นการต่อยอดจากอย่างอื่นที่เราทำก่อนหน้านั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นซึ่งเรามีเวิร์กช็อปใช่ไหมเวิร์กช็อปของ Cadson Demak ซึ่งก็เป็น
อืม ครับ
อะไรที่ทุกวันนี้ยังมีคน
ก็ยัง
inbox ถามมาอยู่
ว่าเมื่อไหร่จะเปิดอีก
ประปรายแต่ก็น้อยลงแล้วล่ะเพราะว่ามันห่างจากช่วงที่เราทำเยอะๆสิบ
ครับ ช่วงนั้นสักประมาณสิบ ปีที่แล้วได้เนาะ
เร็วมากเนาะ
ครับ แป๊บเดียวเองฮะ
เร็วมากเร็วมากๆเลย
ช่วงนั้นเปิดเวิร์กช็อป แล้วก็มีหลายคนเข้ามา
เปิดอยู่หลายคอร์สเลยครับเปิดอยู่หลายคอร์สเลยใช่ไหมแล้วก็มีคนที่มาร่วมเวิร์กช็อปกับเราไปหลายรุ่นซึ่งหลายๆคนก็ยังอยู่ใน
ครับ อุตสาหกรรมอยู่
กลายมาอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันกับเรา
ใช่ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เราดีใจมาก
ดีใจมากใช่ซึ่ง room ตรงนั้นมันก็ยังมี
ครับ
อยู่เสมอนะครับแล้วก็มันทำให้เราได้รู้จักคนที่เขาเรียกอะไรมีความสนใจ
อืม
แบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับเออซึ่ง
ครับ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งาน BITS มันเกิดขึ้น
อืม
ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
มันก็เหมือนกับเป็นการก่อร่างขึ้นมาเนาะ
ถ้ามัน ใช่ถ้ามันไม่มี community ที่ support พอ
ครับ
ใช่ไหมมันก็ไม่สามารถที่จะทำ
อืม
conference ได้เพราะว่าคนไม่เข้าใจว่า
งาน อืมจริงครับ Conference คืออะไรใช่ไหม
conference นี้คืออะไร
อืม
ใช่ไหมครับเออก็มีคนถามยังมีคนถามอยู่เยอะพี่เช่เรื่อง
ครับ ยังมีใช่ไหมฮะเรื่องเวิร์กช็อป
เรื่องเวิร์กช็อปอ่ะเออ
จริงๆแล้ว
แต่ก็ น้อยลงเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกคือมันมันไกลจากตรงช่วงที่เราทำเป็นปกติ
อ่าครับ คือเหมือนกับว่าเดิมทีเนี่ย
ทุกวันเสาร์
เอ่อ เหล็กตอนนั้นร้อนมาก แต่ตอนนี้อาจจะแบบว่าเริ่มจะเย็นๆลงหน่อย
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนนี้มันกลายเป็นว่า topic พวก Type Design มันกลายเป็นเรื่องดูเหมือนธรรมดามากขึ้นละ
อ๋อ เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยอาจจะนึกภาพย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเป็นศาสตร์เร้นลับประมาณหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
คือคนพูดถึงเรื่องนี้น้อยหน่อย
เออ คนเพิ่งเหมือนกับ discover ไม่ต้องเรียกว่า rediscover จริงๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้หายไปไหน
อืม
มันแค่ต้อง rediscover มัน
ครับ
คนเพิ่งจะกลับมารับมันมาอยู่ในความสนใจ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ว่าพอทุกวันนี้มันก็เหมือนกับว่าคนรับรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยกลืนๆไปละ ไม่ได้รู้สึกร้อนรนเหมือนอย่างจะสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ก็มันทุกวันนี้มันก็ลำบากนิดนึงเนาะพี่เช่คือว่าสมัยก่อนออฟฟิศอยู่ที่คาอูลินอะ
อ่า
เราจะมีที่ทางเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ออฟฟิศอยู่มาอยู่ที่ตึกพิรัตทาวเวอร์ที่เอ็มควอเทียมันก็จะมีความเป็นออฟฟิศออฟฟิศ
อ่า ก็พื้นที่น้อยลงนิดนึง
มาก
แต่ว่าได้ยินว่าเหมือนกับว่าอนาคตเราอาจจะมี
ๆครับก็
สเปซ
ก็กำลังกำลังกำลังออยู่ใน plan อยู่
ครับ
ครับซึ่งบริษัทในเครืออย่างสารสารพัดคัดสรรเขาก็กำลังดู
ดูสถานที่ที่จะ
ดูสถานที่
จัดสเปซขึ้นมา
ใช่เพื่อที่จะทำกิจกรรม
อืม
เล็กๆระหว่างทาง
ครับ เหมือนที่เราเคยมีเมื่อสมัยก่อน
ใช่
ก็เรียกว่าบรรยากาศแบบนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็น่าจะหวังว่า
ก็ประประมาณนั้น หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
หวังว่า
ก็ถ้าเอาเป็นว่าถ้ามีเราก็จะประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าทุกวันนี้นี่น้องๆก็หลายๆคนก็เป็นผลผลิตจาก
ใช่ไหมครับ อืมจาก
ช่วงนั้น
จากช่วงเวิร์กช็อปยุคแรกๆนั่นแหละ ถูกไหมฮะ
ใช่ไหมครับ
คืออุตสาหกรรมก็แข็งแรงขึ้น
ใช่ใช่ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าแบบว่าเป็นอะไรที่ look forward to นะ
ครับ
และยิ่งในระหว่างที่เราไม่สามารถที่จะทำ conference ได้ใช่ไหม
อืม ครับ
เออเพราะว่า conference มันอาจจะต้องแบบว่าต้องการความความปลอดโปร่งจากหลายๆอย่าง
อืม
มีส่วนประกอบเยอะ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวไว้รอดูกันครับ
เรียกว่าถ้าเกิดว่ามันมีแล้วเราก็คงจะประชาสัมพันธ์แหละ
ใช่ครับ
ก็ รอติดตามเราทั้งทั้งเพจ
ใช่ครับก็ น่าจะประมาณนี้พี่เช่ ผมว่า episode นี้เป็น episode สุดท้ายของซีซั่น
ซีซั่นนี้แหละ
ซีซั่นสอง
ครับ
ของระหว่างบรรทัดนะครับ เราก็เลย เน้นเรื่องที่ไม่ วิชาการนะครับแล้วก็เหมือนกับมาเล่าให้ฟังว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม ครับ
แล้วตอนนี้มันหายไป แล้วมันก็คิดว่าเรากำลังทำทุกวิถีทางอยู่ในการที่จะ
ให้มันกลับมา
ให้มันกลับมาอะไรครับ
ครับผม
แล้วก็หวังว่าจะได้รับความสนใจจาก ผู้ที่สนใจใน คอนเทนต์
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับไทย นะครับ
ครับผม วันนี้ก็คงจะชวนพี่คุยประมาณนี้
ได้ครับ
ครับผม
ก็ ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามการรับฟังพอดแคสต์ของ Cadson Demak นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการระหว่างบรรทัดหรือว่ารายการอื่นๆก็ตามที่เราผลิตนะครับ ก็จะพยายามทำให้ มันดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผม
นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ในซีซั่นถัดไปของ ระหว่างบรรทัด
ระหว่างบรรทัดครับ
ครับ ผมอนุทิน วงศ์สรรคกรครับ
ผมศุภกิจเฉลิมลาภครับ
เราสองคนก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ในซีซั่นหน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม